เหตุการณ์ตำรวจคุมตัวพ่อนะคะที่ฆ่าลูกยัดกระสอบในพื้นที่อำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะตำรวจเปิดเผยค่ะว่าคดีนี้เนี่ยถือว่าเป็นคดีที่สะเทือนขวัญ และก็รับรู้ถึงความรู้สึกของหลายคนที่ติดตามข่าวค่ะ โดยล่าสุดวันนี้ที่โรงพักนาหม่อมทางพนักงานสอบสวนนะคะได้ควบคุมตัวนายอรุณค่ะที่ก่อเหตุนะคะฆ่ายัดกระสอบลูกชายของตัวเองไป ที่ผลัดฟ้องฝากขังผลัดแรกนะคะที่ศาลจังหวัดสงขลาและก็มีการคัดค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนเนื่องจากเป็นคดีอุกฉกรรจ์และก็ถูกแจ้งข้อหาใน2ข้อหาหนักคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและก็ปิดบังซ่อนเร้นอำพรางศพ ซึ่งขณะคุมตัวไปฝากขังนะคะเพราะว่าผู้ต้องหายังคงมีสีหน้าเรียบเฉยแต่ปฏิเสธที่จะตอบคำถามกับผู้สื่อข่าวแล้วก็ระหว่างนำตัวขึ้นรถปรากฏว่ามีภรรยาคนปัจจุบันของนายอรุณและก็ลูกชายวัย 11 ขวบเดินทางมาสวมกอดกัน 3 คนพ่อแม่ลูกโดยเมียและก็ลูกชายถึงกับร้องไห้โฮค่ะและก็ลูกชายเนี่ยขอให้พ่ออยู่อย่างสุขสบาย ซึ่งในวันนี้ภรรยาคนปัจจุบันของนายอรุณนะคะได้มาพบกับพนักงานสอบสวนเพื่อที่จะสอบถามเรื่องขั้นตอนการประกันตัวแต่คดีนี้ในชั้นพนักงานสอบสวนคัดค้านค่ะโดยจะต้องไปยื่นเรื่องขอประกันในชั้นศาลวงเงิน 700,000 บาทซึ่งในวันนี้ก็สามารถยื่นประกันในชั้นศาลได้ทันนอกจากนี้ทางพนักงานสอบสวนได้เชิญตัวค่ะภรรยาของนายชาญชัยผู้ตายพร้อมกับแม่แท้ๆและก็พ่อเลี้ยงมาให้ปากคำประกอบสอบสวนคดีเพิ่มเติม โดยทางภรรยาได้พาลูกชายที่เพิ่งคลอดวัย 9 เดือนมาด้วยนะคะแล้วก็ทีแรกหลังจากที่ให้ปากคำเสร็จก็จะเดินทางไปทำพิธีอัญเชิญวิญญาณณจุดเกิดเหตุแต่ปรากฏว่าวันนี้ไม่ทันต้องเลื่อนไปในวันพรุ่งนี้แล้วก็มีการขอเอกสารจากทางตำรวจเพื่อไปยื่นเรื่องขอรับศพนะคะนายชาญชัยจากโรงพยาบาลสงขลานครินทร์เพื่อกลับไปบำเพ็ญกุศลที่อำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุง ด้านแม่แท้ๆของผู้ตายนะคะแล้วก็พ่อเลี้ยงได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวค่ะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่นายอรุณทำเรื่องแบบนี้เพราะพบว่าเมื่อก่อนก็เคยพยายามจะปลุกปล้ำหลานสาวในไส้ของตัวเองมาแล้วแต่ก็ไม่สำเร็จรวมทั้งยังเคยปลุกปล้ำแฟนเก่าของลูกชายที่เคยมาอยู่ด้วยกันที่บ้านเช่าในอำเภอนาหม่อมจนทำให้แฟนเก่าเนี่ยหนีไปแล้วก็ไม่กลับมาอีกเลยสุดท้ายก็ยังมาก่อเหตุกับเมียลูกชายคนปัจจุบันอีกแต่ปรากฏว่าเพิ่งเพราะขอไปค่ะแต่ว่าเพราะเพิ่งคลอดลูกนะคะได้เพียง9เดือนทำให้ลูกสะใภ้เนี่ยไม่มีทางไปค่ะต้องจำใจอยู่เพื่อลูกและพบว่าป่วยเป็นโรคทาลัสซีเมียด้วย ด้านแม่ของนายชาญชัยยังบอกอีกค่ะว่าตอนที่ลูกชายหายไปเนี่ยพบว่านายอรุณผู้ต้องหาเนี่ยยังได้โทรศัพท์มาหาตัวเองที่บ้านสอบถามว่าลูกชายกลับมาหรือไม่ซึ่งตัวเองก็บอกไปว่าไม่ได้กลับมาและก็ทำทีพูดว่าอ่ะเดี๋ยวก็คงกลับมาเพราะว่าหายไปแบบนี้บ่อยๆแล้วก็ขอให้น้องชายของนายชาญชัยไปช่วยกรีดยางที่อำเภอนาหม่อมแต่ตัวเองเชื่อว่าน่าจะหลอกมาฆ่าปิดปากคนเพราะว่ารู้เรื่องพฤติกรรมของคนเป็นพ่อดี แม่ของนายชาญชัยผู้ตายพูดด้วยความแค้นใจค่ะว่าไม่มีคำบรรยายใด ๆ ที่จะพูดหรือว่าสาปแช่ง เพราะว่านายอรุณก่อเหตุครั้งนี้เนี่ยเกินกว่าคำว่าเดรัจฉาน ลูกแท้ๆยังฆ่าได้ลงคอ แล้วก็เชื่อว่าเหตุที่ทำเนี่ยเพราะว่าไตร่ตรองไว้ก่อน ตอนเด็กๆก็ไม่ได้เลี้ยง แต่พอโตขึ้นมาก็เอาไปทำงาน แล้วก็ยังมาฆ่าอีก แล้วก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยขอให้นายอรุณเนี่ยนะคะผู้ต้องหาเนี่ยได้รับโทษประหารชีวิตค่ะ